สวัสดีค่ะอยู่ฝนนะคะที่ช่อง YouTube ฝนฟอร์ด4965 นะคะ วันนี้นะคะฝนมีรถหล่อๆมาให้ชมกันอีกแล้วนะคะคันนี้นะคะเป็นรถครอบครัวตัวเริ่มต้นนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะที่จะไปชมนะคะ ฝนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง YouTube ของฝนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะคะอ่ะเดี๋ยวฝนพามาดูการจัดวางห้องเครื่องกันก่อนเลยนะคะคันนี้นะคะเป็น ขับ 2 นะคะทุกคนขับ 2 6 AT นั่นเองนะคะ เป็นรถครอบครัวตัวเริ่มต้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,354,000 นะคะ Everest 10 นะคะทุกคน ถ้าสมมติว่าใครอยากได้รถครอบครัวนะคะ ราคาที่ไม่แรงมากก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ ให้แรงม้าที่ 170 แรงม้านะคะ 405 นิวตันเมตรนะคะคันนี้นะคะมาพร้อมกับแบต AGM นะคะ 80 แอมป์นะคะ เป็นแบตที่ ขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็คันนี้มีโครงกิจนะคะ ป้องกันของเหลวออกมาด้านนอก มันไม่เลอะออกมาด้านนอกนั่นเองนะแล้วก็ท่อแอร์นะคะ วางจากจุดที่มีความร้อนนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยให้แอร์ฟอร์ดเนี่ยเย็นเร็วนะคะ ถ้าสมมติว่าใครที่เคยใช้ฟอร์ดนะคะ ไม่ว่าจะรุ่นไหนๆก็ตามนะคะ คือขึ้นชื่อเลยนะคะ เรื่องความเย็นของฟอร์ดนะคะ ไดชาร์จนะคะ ไดชาร์จ 250 แอมป์นะคะ เป็นไดชาร์จที่ใหญ่ที่สุดนะคะของรถบ้านเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ เป็นเขาเรียกว่าฝาครอบเครื่องที่ทำมาจากยางพารานะคะ เวลาเนี่ยเราชกลงไปมันจะเด้งขึ้นเห็นไหม เป็นยางพารานะคะทุกคนแล้วซับเสียงนะคะ อย่างดีเลยนะคะ ทุกคนทางโน้นก็จะเป็นฝั่งของของเหลวนะคะ ของเหลวก็จะมี เนี่ยน้ำที่ใส่น้ำปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็น้ำหล่อเย็นนะอันนี้นะคะเป็นน้ำมันเบรกนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะทำงานด้วยหม้อลมเบรกนะคะ ทุกคน แล้วก็ตัวนี้เป็นพัดลมไฟฟ้านะคะ พัดลมไฟฟ้ามันจะไม่ดึงกำลังเครื่องนะคะ ปกติแล้วเมื่อก่อนมันจะเป็นเขาเรียกว่าสายพานมูเล่ป่ะ <laughs> อันนี้เปลี่ยนเป็นพัดลมไฟฟ้านะ มันจะใส่เขาเรียกว่าอัปเกรดมานะคะ ส่วนใหญ่แล้วเมื่อก่อนเนี่ยถ้าใช้เป็นพัดลมไฟฟ้าเนี่ย มันก็จะเป็นรถที่ เขาเรียกว่าราคาสูงหน่อยนะคะ อันนี้ Ford ให้มาเป็นพัดลมไฟฟ้าแล้วนะคะ มันก็เลยจะไม่ดึงกำลังเครื่องนั่นเองนะคะคร่าวๆก็การจัดวางของห้องเครื่องของ Ford ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวฝนขออนุญาตปิดนะฝากระโปรง โอเคนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ การจัดวางห้องเครื่องนะคะของ Ford นะคะ ตัว Everest 10 ตัวนี้นะคะ แล้วก็ ชุดแต่งนะคะ เห็นเป็นสีแปลกๆแบบนี้ใช่ไหมมันเป็นสี เทาด้านเหลื่อมมุกก็ได้อะพูดเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายนะ มันจะเป็นแบบเงาเงานะทุกคนมันด้านจริงแต่มันเงานะคะ ทุกคนก็มันจะให้ความแบบเขาเรียกว่าเหลื่อมๆอ่ะ เหมือนไข่มุกเลยนะคะ เหมือนไข่มุกเลยนะคะ สวยมากๆเลยคันนี้นะคะ Ford Everest เนี่ยเห็นแล้วที่ฝนลงใน YouTube เนี่ย <laughs> มีสีเขียวนะคะ สีเทาแลมโบนะคะ ที่ลูกค้านิยมทำสี wrap สติกเกอร์กัน คันนี้ก็จะเป็นเทาด้าน เหลื่อมมุกนะคะ ดูเป็นสีเทาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> แล้วก็ติดอะคริลิกเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้ถ้าสมมติว่าเป็นตัว ที่มันให้มากับ Ford เลยเนี่ย มันจะเป็นตัวเล็กๆกว่านี้ อันนี้ติดเพิ่มเติมก็จะเป็นตัวใหญ่หน่อยนะคะ เป็นตัวอักษร Everest นะคะทุกคน แล้วก็ กระจังหน้า FORD ทำเป็นสีดำนะคะ อันนี้เป็นสีดำด้าน แล้วก็มาพร้อมกับไฟ LED 3 จุด ติดตั้งกล้อง 360 องศาเพิ่มเติมด้วยนะคันนี้เห็นไหมมีกล้องตรงนี้ปกติแล้วมันจะไม่มี ข้างล่างก็จะเป็นชุดวิกเตอร์นะคะ ก็คือครอบลงไปเลยชุดวิกเตอร์เนี่ยมันก็จะนิยมใส่ในตัวเอเวอเรสต์อยู่แล้วนะ มันก็ดูเขาเรียกว่าให้มิติของตัวรถเนี่ยมันเหมือนจะใหญ่ขึ้นแล้วก็สวยสวยมากขึ้น แล้วก็เนี่ยมีโลโก้วิกเตอร์อยู่นะคะ ไฟ LED นะคะ ไฟ LED 3ไฟ LED ไม่ใช่ ไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟ LED นะคะทุกคน แล้วก็ให้ไฟวิ่งกลางวันมานะคะ เป็นรูป C clamp แบบนี้เลย คันนี้ไม่ได้ครอบไฟนะคะ ไม่ได้ครอบไฟ แล้วก็ไฟตัดหมอกก็เป็น LED เช่นกันนะคะ เดี๋ยวฝนพามาชม นี่ นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นยางโตโยนะคะ ยางโตโยขอบ 20 นั่นเองนะคะ แล้วก็มาเป็นแม็ก สีดำแบบนี้เลยนะคะ เป็นยาง RT ดอกมันก็จะใหญ่ๆ ดอกมันจะใหญ่ๆ แต่ว่า มันรีดน้ำได้ดีนะ เหมือนเวลาที่แบบวิ่งทางที่แบบฝนตกหรือว่าอะไรเงี้ย มันสามารถที่จะรีดน้ำได้ดี แต่ว่า มันหมดเร็วแค่นั้นเองนะคะ ถ้าเป็นยางตัวเนี้ย ยาง RT เนี่ยมันจะหมดเร็ว แต่ถ้าสมมติว่าเป็นยางอีกตัวหนึ่งที่ติดมากับ Ford เนี่ย มันจะเป็นซี่เล็กๆนะคะ มันจะเป็นซี่เล็กๆ ซึ่งถ้าสมมุติว่าใส่มาในตัว Everest เนี่ย มันจะให้ความเงียบนะคะ มันจะให้ความเงียบ อันนี้อาจจะดังหน่อย แต่ก็ไม่เยอะมากนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ แล้วก็คันนี้ จัดทรงโหลดด้วย โหลดลงมา 2 นิ้ว นะคะ นี่จัดทรงโหลดแล้วก็เปลี่ยนปีกนกนะคะ แล้วก็ใส่เป็นโช้คนะคะ ปรับ 8 นะคะทุกคน อันนี้ครอบ เดี๋ยวผมให้ดู ใส่เป็นโช้คปรับ 8โอเค นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ครอบไปเฉยๆนะคะ ใครออกรถกับฝนนะฝนแถมที่ครอบอันนี้เลยอ่ะป่ะ <laughs> แถมให้ฟรีๆเลยนะคะ อันนี้ครอบเพื่อความสวยงามนะ เป็นสีชมพูนะคะ แต่ว่าเวลาใช้งานไปอ่ะ ถามว่าดีไหม เวลาเบรกมันใกล้ๆจะหมดอ่ะ มันอาจจะแบบเด้งหลุดออกได้นะ อันนี้คือครอบไว้เฉยๆนะคะ โอเคนะคะ ช่วงล่างก็จะประมาณนี้เลย คิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อมาด้วยกันกับชุดวิกเตอร์นะคะ ทุกคน คิ้วล้อมันก็จะเป็นทรงแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ที่มากับชุดวิกเตอร์ สีที่เรา wrap ให้ เป็นสีเมื่อกี้บอกว่าเทาเหลื่อมมุก นะคะ ใช่ป่ะไม่รู้เมื่อกี้ผมพูดว่าเทาเหลื่อมมุกหรือเปล่าไม่รู้นะมันเป็นเทาด้านอ่ะแล้วก็ความคงทนการของการใช้งาน น่าจะประมาณ 2-3 ปีอ่ะ ถ้าเป็น wrap สติกเกอร์แบบนี้นะถ้าสมมุติว่าใครที่ออกรถไปแล้วทำสีนะคะถ้าสมมุติเราทำสีใหม่เลยอ่ะมันก็จะเขาเรียกว่ามันจะเสียสีเก่าไปที่เขาทำให้มาแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็น wrap สติกเกอร์แบบเนี้ยมันก็ใช้งานได้อยู่ประมาณ2 ปีไม่เกิน3 ปีอ่ะไม่เกิน3 ปีนะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าอยากได้ เป็น wrap สติกเกอร์แบบเนี้ยเราคำนึงถึงการแบบเขาเรียกว่า ขายต่อ นะคะ เวลาถ้าเราคิดว่าใช้ไป เราแล้วเราจะขายต่ออย่างเงี้ย คือ wrap สติกเกอร์แนะนำเป็น wrap สติกเกอร์ดีกว่านะคะอย่าทำสีเลยนะคะเพราะว่ายังไงมันก็ลอกออกได้อยู่แล้วสีเดิมมันก็ยังอยู่นะคะทุกคน อ่ะ ช่วงล่างนะคะอันนี้ให้ดิสเบรกมาทั้งหมด4ล้อเลยนะคะเป็นดิสเบรก หน้าหลังนะคะแล้วก็ เป็นวัดลิงก์นะคะให้วัดลิงก์มาเพราะว่าเขาเรียกว่ากันโคลงนะคะเวลานั่งผู้โดยสารนั่งด้านหลังเนี่ยมันก็จะได้ไม่ เวียนหัวไม่ต้องกลัวว่าจะอ้วกเอางี้ดีกว่านะคะด้านหลังก็จะเป็นชุดครอบของสเกิร์ตของวิกเตอร์นั่นเองนะคะคันนี้ท่อเนี่ยทำเป็นสีดำปกติเราเห็นเป็นสีอะไรสีเงินเนาะ ทำเป็นสีเงินอันนี้ทำเป็นสีดำนะคะแล้วก็ wrap ปิดเขาเรียกว่าไอตัวเนี่ยเซนเซอร์ ปิดไปหมดเลยนะคะถ้าไม่ซูมดูใกล้ๆเนี่ยก็จะไม่เห็นนะว่าตัวเซนเซอร์อยู่ตรงไหนนะ wrap ปิดไปหมดเลยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ปกติคันนี้ Everest 10เนี่ยมันจะเป็นที่เปิดเขาเรียกว่าอัตโนมือเหรอ อันนี้ติดตั้งเพิ่มนะคะติดตั้งเพิ่มเติมนะคะอ่ะ1 2 3โอเคนี่ นะคะเราติดตั้งเพิ่มเติมไปนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยด้านในก็เบาะเนี่ยมันจะสามารถพับเรียบได้นะคะถ้าสมมุติว่าใครที่ของเยอะนะคะพับเรียบลงไปเลยแล้วก็เนี่ยวางของเห็นปะ มันไม่ต้องไปดูตัวอย่างที่ไหนเลยดูตัวอย่างคันนี้เลยเห็นไหมของเยอะมากเลยทุกคนนะคะแล้วก็สามารถวางของได้เยอะมากปูที่นอนก็ได้นะเวลาออกแคมปิ้งหรือว่าอะไรเงี้ยเราสามารถจะปูที่นอนหนุนยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะคะยาวไปถึงเบาะของคนขับเลยนะคะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตปิด ด้านหลังนะคะก็จะประมาณนี้แล้วก็ไฟนะคะอันนี้ไฟ ทำเป็นไฟเหมือนตัวของตัวท็อปเลยนะคะเป็น signature ของคันนี้เลยเห็นไหมสวยมากเลยพอใส่ไปแล้วมันดูพรีเมียมเนาะมันดูพรีเมียมแล้วก็สวยนะคะติดตั้งสปอยเลอร์เพิ่มเติมนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็ทำสีเดียวกับตัวรถเลยทำสีเดียวกันหมดเลยนะคะแล้วก็นี่ เว้นเป็นสีดำเงาไว้นิดหนึ่งนะคะทุกคน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในนะคะ นี่ ด้านในของคันนี้นะคะคันนี้ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้านคนขับนั่นเองนะคะเบาะหนังเป็นสีดำนะคะพวงมาลัยไฟฟ้า 100% นะคะหน้าจอนะคะรองรับ Android Auto Apple CarPlay Ford Pass นะคะแล้วก็สามารถที่จะใช้สายเนี่ยเชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะเพื่อที่จะดึงแผนที่ขึ้นไปอยู่บนหน้าจอกลางให้เรานั่นเองนะคะเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะสามารถเล่นเกียร์ได้ด้วยนะไอ้ตรงบวกลบอ่ะแล้วก็ คันนี้เป็นปุ่ม Push Start นะคะทุกคนปุ่ม Push Start แล้วก็มีโหมดขับขี่ทั้งหมด 4 โหมดนะคะมีโหมดปกตินะคะโหมดประหยัดโหมดถนนลื่นนะคะโหมดลากพ่วง นั่นเองนะคะทุกคนไฟปรับออโต้นะคะคันนี้จริงๆมันจะมีเขาเรียกว่าไฟตกแต่งห้องโดยสารด้วยนะ ถ้าสมมติเปิด มันไม่ติด <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมกด ลองกด นี่ไง ได้แค่นี้มันไม่ติดให้นะคะไม่เป็นไร นะคะนี่ไงวิ่งอยู่ นี่นะคะเป็นไฟที่เราทำเพิ่มเติมไปไฟตกแต่งห้องโดยสารเวลาเปิดเพลงนี่เหมือนกับมีผับส่วนตัวเลยนะทุกคนโอเคประมาณนี้นะคะภายใน ถ้าใครอยากได้รถครอบครัวแล้วจัดโหลดแบบนี้นะรับสติกเกอร์แบบนี้ติดต่อฝนเข้ามาได้ที่ 062 535 2365 นะคะหรือว่าไม่ชอบแบบโหลดก็ยกสูงก็ได้นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าสนใจนะคะรถฟอร์ดทุกรุ่นเลยนะ ทุกรุ่นสามารถ wrap สติกเกอร์ได้หมดนะทุกคน wrap สีไหนก็ได้ชอบสีไหนแต่งแบบไหนจะจัดชุดเหล็กรอบคันหรือว่าจะจัดโหลดจัดยกสูงนะคะสามารถติดต่อฝนเข้ามาได้ที่ 062 535 2365 แล้ววันนี้จบคลิปแค่นี้ก่อนมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ